สวัสดีค่ะทุกท่าน ป๊าด มาเบิง มาเบิงค่ะทุกท่าน มาเบิงพี่น้องนะคะ ไทบ้านเป็ดสิเข้ามาเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มาออกันอยู่หน้าประตูทางเข้าเวทีนะคะ ป๊าด ตั้งหลายค่ะพี่น้อง หลายหลายหลายคน ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว มีแต่คนผู้สูงอายุนะคะ สว ทั้งนั้นเลยนะคะ ซื้อบัตรเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว รอแต่เข้าอย่างเดียว รอเจ้าหน้าที่มาเปิดประตูให้เข้าไปนะคะทุกท่าน ป๊าด หลายหลายเป็นหลายนะคะ ผู้ใหญ่ก็ 140 เด็กน้อย 70 บาท ค่าบัตรผ่านประตูเข้าไป ช่วงนี้เป็นช่วงเช็คเสียงนะคะ เช็คเสียง ซาวเสียง เช็คเสียงอยู่หน้าเวที ตอนนี้น้องอิงกำลังเช็คเสียงอยู่ แล้วก็นักร้องหลายคนก็เช็คเสียงอยู่ เบิ่งค่ะทุกท่าน พอเปิดประตูแค่นั้นล่ะค่ะ ป๊าด พากันทะลักเข้าไปนะคะ เด็กน้อยก็มี ผู้ใหญ่ก็มี แต่ว่าผู้ใหญ่หลาย ผู้เฒ่าเนี่ยหลายค่ะทุกท่าน ผู้สูงวัยหลายกว่า สุดมาก เป็นภาพที่น่าประทับใจหลายค่ะทุกท่าน เขาเจ้าก็รอมื้อนี้มาแล้วเนาะ อยากเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง อยากเบิ่งชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ที่บ้านเป็ดค่ะ นะคะ บ้านเป็ดนะคะ มื้อนี้ก็วันที่ 5 เนาะ พฤษภาคม 2566 ที่บ้านเป็ดนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่บ้านเป็ด เบิ่งเอาทุกท่าน เบิ่งเอาดู หลายเป็นหลายค่ะ ออกันอยู่นะคะ ยังบางคนก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ทยอยมาซื้อบัตรเรื่อยๆ เพราะว่าเวทีใดนะคะ ไปบ้านใดก็เต็มอาญะคือกัน หม่องนี้ก็สิอาญะคือกันนะคะ โอ้ย เห็นแล้วก็ประทับใจนะคะ ปลื้มใจหลายคนมาเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แต่ผู้สูงวัยหลายค่ะ ผู้ชายแม่ญิง สูงวัยกันหลายหลายค่ะ พุ้นนะคะ ยังอีกตั้งเยอะเลย ยังอีกตั้งหลาย ยังเข้าบ่ได้อีก เรียงกันเข้า แต่ละคนก็หน้าตาชื่นบาน อยากได้มาเบิ่ง สิได้มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ รอวันเวลานี้มานานแล้วนะคะ บางคนก็เบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะคะ บ่หนำใจ บ่คักใจ มาแล้วมาอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งยามใดก็คักคู่ยามนะคะ เบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เบิ่งหลายคนนะคะ ในสาวน้อยเพชรแพง นักร้องเพิ่นก็หลายคน มีแต่คนน่าฮักเป็นตาแพง รูปหล่อสวยๆทั้งนั้นเลย ร้องเพลงก็ม่วนแต่ละคนนะ บางคนก็เต้นล่ะค่ะทุกท่าน ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลง ร้องรำเพลงเต้นล่ะนะคะ เขาเจ้าก็ม่วน เขาเจ้าครึกครื้นในใจของเขาเจ้าหลาย ก็เป็นตาม่วนอยู่ดอกนะคะทุกท่าน เห็นแล้วประทับใจบ่คะทุกท่าน ประทับใจหลายเนาะ ดีใจนำเขาเจ้าเด้ เขาเจ้าได้เบิ่งอะเด้ค่ะ ได้ชมแล้วมื้อแลงนี่ค่ะ ชมแล้ว ถือสาดก็มีค่ะทุกท่าน ถือสาดถือพัดวีก็มี เตรียมพร้อม มุ่งหน้าสู่เวทีเลยค่ะทุกท่าน เข้าไปแล้วนะคะ ไปแล้ว มุ่งหน้าสู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้างนอกก็มีการซื้อของจับจ่ายซื้อขนม ข้าวต้มหรืออาหารการกิน แต่เพื่อสิเข้าไปเบิ่งหมอลำนะคะ เตรียมหน้าตรงนี้กับผู้ใหญ่นะคะ บัตรผู้ใหญ่ 140 บาท เด็ก 70